ZENSEI AUTO ครับ วันนี้วันลอยกระทง เดี๋ยว ผมจะพา เพื่อนๆ พี่ๆน้าๆ เอฟ ซี ZENSEI AUTO เนี่ยไปลอยกระทง เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกับรถอะไรเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรอชมกันครับ เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าสาว สาวนี่ ไปรับสาวดีกว่า
จอดได้ไม่ใช่ ว่าไงครับพ่อหนุ่มว่าไงครับพ่อหนุ่ม
น้องเท่าไหร่อ่ะ อุ้ยขอโทษ
เฮ้ย
ไปลอยกระทงกับพี่ไหมจ๊ะ
ลอยกระทงที่ไหนคะ
เดี๋ยวพี่พาไปจ้ะ ไปไหมจ๊ะ
อืมไม่มีค่าตัวให้น้องบ้างเลยเหรอ
ขึ้นมาเซ่
ไป โอ้ยรถหรูมากเลยพี่จะพาหนูไปไหนคะเนี่ย
พี่จะพาหนูไปกางเต็นท์บนสันเขื่อน รับรองว่าคืนนี้มีแต่ความครื้นเครง
จริงหรือเปล่าปากหวานหรือเปล่า
สุด น้องนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อ ชื่อเจนนี่ค่ะ
โอ้โห น่ารักมากเลย ผิวสวยมากเลย นี่กินอะไรมาครับเนี่ย
อุ้ยผู้ชายคนที่แล้วยังไม่ย่อยเลยอะ
โอ้ย น้องเป็นคนที่ไหนเนี่ย
อ๋อเป็นคนขอนแก่นเนี่ย
ทำไมมาอยู่ในป่าในเขาแบบนี้
อืมชอบ feel ธรรมชาติ
อ๋อพี่นึกว่าใครเอามาทิ้งไว้
นี่หนูชอบเล่นกับลิง
โอ้ย ไปกับพี่ ป้าเดี๋ยวพี่พาไปลอยกระทง
อ่ะค่ะ โอ้ยกางเกงอย่างตึง
เนี่ยนะ awning นะจากไอรอนแมนน้องช่วยพี่กางหน่อยนะหลุดหลุดห้ลุดหลุดหลุดสิบ
โอ ย ดูหรูมาก
มันกางไม่ยากหรอกน้องช่วยพี่หน่อย
อืมทำ รองเท้าหลุด
แค่นี้
อืม
ง่ายไหมจ๊ะน้อง
สุดๆ อืมเนี่ยเหรอเต็นท์อันนี้ของยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
ไอรอนแมนเหมือนกันขึ้นไปเลยขึ้นไปดู
โอ้ยขอขออนุญาตขึ้นหน่อยนะคะ อืม โอ้ยกว้างมากดู ดูแล้วน่าจะนอนได้สักสี่คนเลยโอ้ยที่นอนก็นุ่ม
เต็นท์ไอรอนแมนตัวนี้เริ่มต้นที่ หกหมื่นห้าพัน บาท
อืมกางยากไหมคะ
กลางไม่ยากไม่ยาก
ตึกอุ้ยมีตู้อะไรด้วยคะเนี่ย
เนี่ยถ้าน้องคอถ้าน้องคอแห้งนะพี่มีตู้เย็นด้วย
ตู้เย็น
พกพาสะดวกเนี่ยถาดเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้สะดวกถ้าจะอาบน้ำนะพี่มีที่อาบที่อาบน้ำด้วย
นี่อาบ นี่อาบน้ำด้วย
พี่มีถังน้ำอ่าพี่มีถังน้ำ
อืมสุดยอด
ระบบไฟครบน้ำมันหมดกลางป่ากลางเขาพี่มีถังน้ำมันอ่านี่คือถังน้ำมัน เต็นท์น่ะเขาวางเต็นท์น่ะเขาวางอยู่บน rack ของฮัมเมอร์ในราคายี่สิบสี่ใบเทารถแต่งแบบนี้สวยๆแบบนี้พี่ทำที่เซนเซ ที่หนองเยบูศรีราชา
โอ้เก้าอี้แคมปิ้งอันนี้เก้าอี้แคมปิ้งของ ที เจ เอ็ม เหรอคะเนี่ย
ใช่เก้าอี้แคมปิ้งของ ที เจ เอ็ม เขาเอ่อโต๊ะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาท
อ๋อ
ตัวนี้อยู่ สามพัน บาทตัวนี้อยู่ สองพันเจ็ดร้อย บาท
อืมมีไฟมีอะไรด้วยอ่าอันนี้ดูเหมือนตะเกียงมากกว่าจับเล่นได้ไหมคะเนี่ย
ได้
อ๋
อย่าไปเปิดแม่งเลย
อ <laughs> นี่ตะเกียงไฟอันนี้ไฟขาวนี่ไฟขาวนั่นสว่างแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นมันยังไม่มืดมากเนาะมันก็เลยยังไม่ค่อยเห็นชัดมากแต่ก็ตอนคืนน่าจะสว่างเอาไว้เถื่อเดินไปเข้าห้องนงห้องน้ำเนาะ สวยใช้งานง่ายด้วยอ่ะแค่กดสวิตช์ปุ่มเดียวเอง แต่หาไม่เจออันนี้เจอละนี่กึก
เชื่อ
อืมห้อยได้แขวนได้กับเต็นท์แล้วอันเนี้ยครับนี่คืออะไรคะเนี่ย
นี่ก็ไฟฉาย
อืม
เปิดทางไหน ทางหลัง
อ๋อ
นี่ก็ไฟฉาย
โอ้ตาจะบอดอืม แล้วนั่นแล้วนั่นอะไรคะน่ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นไฟอันนี้ต่อต้องต้องต่อจากแบตเตอรี่
อืม
สว่างมากเป็น แอล อี ดี สามใบเทาสามใบแดงเนี่ยไปไปต่อกับแบต เนี่ยมันมีมันมีรีโมทด้วยนะน้อง
อ๋อใช้งานง่ายระยะไกลอืม
งา ของไอรอนแมนเขาแล้วก็แต่งล้อยางแม็ก เอ็กซ์ พี ดี ยางแอมหล่อๆอย่างนี้จากเซนเซเขา
ร้านอยู่ไหนคะขออีกรอบได้ไหมคะ
ร้านถ้าน้องไปชลบุรีนะน้องไปที่หนองเยบูสีแยกไปยังหนองเยบูหรือน้อง search เลย Google Map เซนเซออโต้น้องเจอน้องไปเลยเขาดูแลดี
อืม อืมเห็นมาขายของขนาดนี้ตกลงวันนี้พาหนูมาทำอะไรคะเนี่ย
เนี่ยลอยกระทงแบบนี้พี่มาน้องมาริมน้ำแบบนี้ต้องลอยกระทงแน่นอน
มีกระทงมาพร้อมแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ไปไปลอยกระทงกัน
อืม ตอบไม่ตรงคำถามด้วย <laughs>
อ่ะเราจะลอยกระทงกันแล้วนะ
อ่าเขาจับได้หน่อยนะคะ
อ่ะพี่จะอธิษฐาน
อืม
ขอให้สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตด้วยเถิดฮะน้อง น้องไปไหนน้อง น้องไปไหน น้อง ZENSEI AUTO ลดกระหน่ำส่งท้ายปี
หลุดเฟรมเข้ามาใกล้เกิน
อ้าว แค่แค่ไหน ZENSEI AUTO ลดกระหน่ำส่งท้ายปีสินค้าแม็กยางราคาพิเศษอุปกรณ์ออฟโรดแคมปิ้งต่างๆเลือกชมเลือกใช้ คลิกด้านล่าง Facebook Fanpage โทร ZENSEI AUTO ขอบคุณครับน้องหายอยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่า ได้แล้ว เก็บได้ เก็บง่ายน้ำหนักเบา
แหม ZENSEI AUTO
เอาล็อกรถ
สวัสดีค่ะ
เอา